ผมตอนแรกผมจะบอกว่าให้แพงกว่าหนังหน้าของผมก็ลำบากไป
เท่าไหร่เท่าไหร่แต่งหน้าเท่าไหร่
โอ้ยหลายแสนนะพี่ มันจะเยอะเกินไป
เออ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 
เอาของผมมาให้เห็นกันก่อนดีกว่าว่าผมจะประมูลอะไรกัน
อ่ะ อันนี้คืออะไรครับ
อุ้ยกลิ่น
อันนี้เนี่ย
กลิ่นไม่ดีเลยอ่ะ
พี่ผมซักแล้วอย่ามากัน อันนี้ถ้าใครจำได้เนี่ยนะฮะ คือกางเกงเพลงจะรักจนกว่าจะรู้ของผม
อ๋อ
นี่ นางกลัวคนจำไม่ได้นางมีรูปมาประกอบด้วย
เออ
มีรูปพร้อมลายเซ็นมาด้วยนะครับผม เป็นกางเกงที่ถูกระเบิดแล้วเช่นกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกงส้มเห็นกางเกงปุ๊บแกงส้มถึงขั้นสงสัย
ตั้มตั้มกล้าใส่ได้ไงตั้ม บอกเลย
มันเป็นชุดคอนเซ็ปต์ใช่ไหมน้อง
นอกจากผมจะหน้าแพงที่สุดแล้วผมยังหน้าด้านที่สุดด้วย ผมไม่กล้าใส่กางเกงตัวนี้พี่
ราคาตั้งต้นตั้งไว้เท่าไหร่ดีคะตั้ม
ราคาตั้งต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ตอนแรกบอกยี่สิบบาท
ทำไมตีค่าได้ตรงกับราคาชีวิตตั้มขนาดนั้นล่ะครับ
โอ้โห ราคาน้องมีแค่ราคาชีวิตผมสี่สิบบาทอะพี่
โอ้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 
เท่าไหร่หนูว่าเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
โอเค โอเคยี่สิบได้ครับผม คุณผู้ชมครับ
เรื่องนี้
ราคากางเกงตัวนี้
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
มันถูกเริ่มต้นขึ้นที่
เฮ้ย
ที่น้องคนนี้เขาตั้งให้เป็นน้องผู้ที่จิตใจดีงามกับพี่มาก
เท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบบาทครับคุณผู้ชมครับ ยี่สิบบาทครับคุณผู้ชม
ยี่สิบบาท
เริ่มต้นที่ยี่สิบบาทเท่านั้นครับผม
ห้าสิบบาท
คุณพี่ท่านไหน พี่นั่งก่อนคุณพี่ท่านไหนห้าสิบบาท
ในส่วนนั้นๆในส่วนนั้นๆ
กุหลาบจำนำตรงนี้คุณพี่เท่าไหร่ครับ
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาทเอาตอนนี้พันหนึ่งแล้วนะคะฝั่งนี้บัตร
หนึ่งพันบาทแล้ว
หนึ่งพันบาทครับ
บัตรตามหนึ่งพันบาทแล้วตรงนี้เท่าไหร่
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสองบาทอ๋อหนึ่งสี่หนึ่งสอง
วันเก
อ๋อ
วันเกิด
ิดสิบสี่ธันวา
เออ
สองพันบาทค่ะด้านหน้าตรงนี้สองพันบาทนะคะ
สอง สองพันบาทแล้ว มีไหมครับมีไหมครับกางเกงตัวนี้เนี่ยใส่แล้วไปเดินตามถนนรถไม่ชนนะครับ
ฮะ สองพันห้าร้อยบาท
สองพันห้าร้อยบาท
สี่พันบาทค่ะมา
สี่พันบาท
เอาละครับเอามากับพี่โรจน์จะประมูลสี่แสนเหรอครับ
แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
ห้าพันบาท
ห้าพันบา ท
ห้าพันแล้ว เท่าไหร่ฮะ แปดพันบาทครับผม
โอ้โห
พันบาทแล้วเอาแล้ว
มีความก้าวกระโดดก้าวกระโดดเออ
เท่าไหร่คะ แปดพันแปดร้อยแปดสิบเก้าบาท
แต่
โอ้
เออ
แปดแปดแปดเก้า
แปดแปดแปดเก้าดูสิพี่บอกกางเกงไม่น่าใส่ตรงไหนราคาได้สูงแล้วเห็นไหม
เออก้าวกระโดด
เออ
มีใครมากกว่านี้ฮะ
มากยี่สิบบาท
เก้าพันบาทแล้วฮะ
เก้าพันบาทคุณพระ
เก้าพันบาท โอ้โหจากยี่สิบมาเก้าพันไกลมากนะครับผมไกลมากๆเลย
เก้าพัน
หนึ่งหมื่นบาทครับผม
หนึ่งหมื่นบาทแล้ว
เออ
เอาแล้วเอาแล้
มันอีกแล้วมันมัน
ฮะ
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
หนึ่งหมื่นสองพันบาทแล้วผมไม่รู้เว้ย
มีใครให้มากกว่าหนึ่งหมื่นสองพันบาทไหมคะ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทแล้วค่ะโอ้โหบอกได้เลยนะคะราคาตอนนี้ก้าวกระโดดมากๆจากยี่สิบบาท
หนึ่งหมื่นห้าพันครับ ครับผมเรียกได้ว่ามาไกลมากนะครับมาไกลมากจริงๆ
มากเลยมาก
หนึ่งหมื่นแปดพันบาท
หมื่นแปดพันเอาเลย
และยังอยากจะให้โฟกัสที่หน้าของน้องคนนี้นะคะ
ครับผม
นี่เท่าไหร่
หมื่นแปด
เออ
เออนี่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่ สองหมื่น
สองหมื่นบาทมา
ผมว่าไม่ได้ถ้าวันนี้ไม่ได้เนี่ยต่อเต่าไม่เห็นอากาศไม่โทรมีสิทธิ์เคลื่อนขึ้นมาถ้าวันนี้ไม่ได้
เอาอย่างนี้พี่อุ้มผมผมขอเสียงแบบโคโยตี้ขอ
เอาเอาเอาพิตตี้พิตตี้พิตตี้
บอกได้เลยโคโยตี้เลยอ่ะขอเสียงแบบโคโยตี้
เสียงขายของแบบพิตตี้
ซิกอาซิกอา
ดวงดี
บอกได้เลย
โคโยตี้โคโยตี้
บอกได้เลยนะคะว่าตอนนี้ราคาของกางเกงของเจ้านั้นหมาเรียกได้ว่าก้าวกระโดดมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวครับผม
ต้องถามคนนี้เลยนะคะวินาทีนี้บอกเลยนะคะว่าราคาไปอยู่ที่เท่าไหร่คะ
สองหมื่นสองหมื่นสองพันบาทแล้วครับผม
สองหมื่นสองพันบาทแล้วแหมไม่น่าเชื่อเลยนะคะกับตรงนี้อยากให้ทุกคนได้ นี่ค่ะ นี่คือกางเกงของตั้มนะคะแล้วบอกเลยนี่มีความพิเศษมากๆเลยนะคะเป็นความพิเศษที่ความพิเศษที่ตั้มที่ใส่ถ่ายมิวสิกวิดีโอนั่นเองตอนนี้เราต้องลุ้นกันแล้วเลยค่ะว่ากางเกงของตั้มจะได้ที่ราคาเท่าไหร่คะมีใครที่มากกว่านี้ไหมคะ
มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับผม
สองหมื่นห้า
ค่ะแหมนี่คือ นี่เป็นพิตตี้ก้าวดาวอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหนื่อยเหนื่อยไหม
ให้เข้าตัวมันเลย
ไม่ใช่
อ่ะเท่าไหร่ฮะมีคนให้มากกว่านี้ไหม
สองหมื่นแปดพันบาทโอ้ต่อไหมพี่ต่อไหม
หมื่นแปดพันบาท มีใครให้มากกว่านี้ครับผม
สามหมื่น
สาม
สามหมื่นบา
บาทโอ้โห
ทโอ้
สามหมื่นบาทแล้วนะคะ
ตอนนี้ครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับผม
มากกว่าสามหมื่นมีไหม
สามหมื่นสามพันบาทโอ้
โอ้ตายแล้วกางเกงของตั้มตอนนี้อยู่ที่ราคาสามหมื่นสามพันบาทเท่าไหร่คะคุณพี่ สามหมื่นสี่พันบาทแล้วแหม
สามหมื่นสี่พันบา ท
เฮ้ยเฮ้ย มีใคร
สามหมื่นห้า
จริงจังอีกแล้วจริงจังอีกแล้ว สามหมื่นห้าโอ้โห
ฝั่งนี้พีคฝั่งนี้พีคฝั่งนี้พีค
ฮะ
สามหมื่นแปดพันบาทโอ้โห
โอ้ ยโอ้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 
ถือว่ามีอารมณ์ถือว่ามีอารมณ์สามหมื่นเก้า
ย สี่หมื่นบาท
สี่หมื่นไปแล้ว โอ้โห เพิ่งออกเสียงแล้ว
พี่ได้สี่หมื่นแล้ว สี่หมื่นหนึ่งพันบาทเลย
สี่หมื่นหนึ่งพันบาท
แล้วโอ้โหตายแล้วเท่าไหร่คะ
ยังไปต่อยังไปต่อ สี่หมื่น สองพัน
ผมใจไม่ดีเดี๋ยวก็ขึ้นไปเยอะ
พี่อุ้มอยู่ไม่ถูกแล้วตอนนี้
มีใครให้มากกว่าสี่หมื่นสามไหมฮะ
ไม่คือความรู้สึกความรู้สึกตอนนี้ สี่หมื่น
ได้จับกางเกงราคาสี่หมื่น
เดี๋ยวเป้ากางเกงน้องเป้าน้อง
สี่หมื่นสองพันบาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
สี่หมื่นสามพันบาท
โอ้เรายังได้ยินนะสี่หมื่นสามพันบาท
สี่หมื่นสามพันบาท
สี่หมื่นสี่พันบาท
สี่หมื่นสี่พันบาท
ใครมากกว่านี้ เต้นโชว์
อ่ะถ้าเต้นโชว์นี่มีขึ้นไปอีก
เต้นโชว์
อ่ะ
เต้นอะไรอะครับเอาดนตรีมาครับดนตรีมา
ต้องมีต้องมี beatbox แล้วแหละตรงนี้ beatbox ก่อน
เดี๋ยว beatbox beatbox มา beatbox มา
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาเต้นโชว์ธรรมดาเต้นโชว์นี้จะต้องมีการเต้นโชว์เพื่อ present กางเกงตัวนี้ด้วย
ใช่ใช่ มันต้องมีจุดหมายมี motivation อย่าอย่าอย่า
พร้อมห้าสี่สาม สอง
One, a two, a three, a four, a
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ให้มันแสนหนึ่งเลยเถอะ ให้มันแสนหนึ่งเลย
ขึ้นอีกเท่าไหร่ครับ
ถ้าขึ้นมาห้าสิบนี้ นี่ตีนะ
สี่หมื่นห้าที่ทำไปเมื่อกี้หนึ่งพันบาทครับผม สี่หมื่นห้า สี่หมื่นห้า
เดินข้างหลังย่อเลย
ฉากเขาจะพังแล้วทีนี้มีใครมากกว่าสี่หมื่นไหมฮะสี่หมื่นห้าไหมฮะมีใครมากกว่านี้ไหมฮะ
มีใครให้มากกว่า สี่หมื่นห้าพัน บาทไหมคะ
โอ้
สี่หมื่นห้าพัน บาทครั้งที่หนึ่ง สี่หมื่นห้าพัน บาทครั้งที่หนึ่ง
Come on man come on come on man
สี่หมื่นห้าพัน บาทครั้งที่หนึ่ง
เยอะเยอะเยอะ
เยี่ยม
มีใครให้มากกว่า สี่หมื่นห้าพัน บาทไหมคะ มีไหมคะ
ถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีเราจะนับแล้วนะคะ กางเกงที่ตั้มเอามาประมูลในวันนี้ ได้ทำการ present อย่างเต็มรูปแบบปะขาวเลยทีเดียว
ครับ ปักซิเลยครับผม
ราคาประมูลตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนับหนึ่ง สี่หมื่นห้าพัน บาทนับสอง ตั้มมีอะไรจะบอกเป็นครั้งสุดท้ายตรงนี้ไหมคะ หมายถึงว่าครั้งสุดท้ายก่อนที่จะนับสาม
ครับผมก็เท่านี้ก็พอแล้วครับผม ใจหายถ้าเยอะกว่านี้นะครับผมอ่ะนับครั้งที่สามดีกว่าครับ
สี่หมื่นห้าพัน บาทนับสามค่ะ
เย้
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบหล่นลงไป
ครับผม
คงจะเค็มหน้าดูสินะ
ยี่สิบครับอีกยี่สิบ
ยี่สิบค่ะ เป็นสี่สิบแล้วนะคะ
สี่สิบจ้า
สี่สิบเป็นเท่าไหร่
สี่หมื่น อ๋อนั่นเป็นเงินค่าน้ำมันครับไม่เกี่ยว สี่หมื่นห้าพันบาท
ขอบพระคุณค่ะ อาถ่ายรูปด้วยกันเป็นที่ระลึกหน่อยนะคะ ใส่กางเกงว่ะ ด้านหน้ามีการ request ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถามพี่แขกหน่อยไหมล่ะ ถามพี่เขาหน่อยว่าเขาอยากใส่หรือเปล่า อ่าแสดงความยินดีกับพี่แขกด้วยนะคะแล้วก็อนุโมทันาสาธุด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะคร บ แสดงความยินดีด้วยกันขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับครับ
เอาล่ะเราพักเบรกการประมูลกันบ้างไหม
พักเบรกการประมูลก่อนต้องการที่จะให้ตั้มไปปั๊มหัวใจก่อนแป๊บ
ใช่ ใช่
หลังจากเต้นเต้นไปเมื่อกี้
ตรงนี้
เราจะเต้นกันยอกเลย
ที่ ที่ไม่คิดว่าการมาประมูลจะต้องเหนื่อยหนักหนาสาหัสอะไรขนาดนี้
เออ เออ
เออ
ไม่นึกว่าพิตตี้ก็มาอะไรก็มา
ถูกต้อง
ค่ะ
เอาล่ะตอนนี้นะฮะศิลปินที่จะมามอบความสุขนะฮะก็ยังมีมาอยู่นะครับผมมีใครรอพี่ฮั่นอยู่ไหมฮะขอเสียงหน่อยฮะ แฟนคลับพี่กันพี่โน่ยังอยู่นะฮะ ถ้าเราอยากให้เสียงกรี๊ดเราดัง
อ่า
เราต้องพูดแบบนี้
ยังไงครับ
แฟนคลับพี่กันพี่ตั้มพี่โน่ยังอยู่นะครับผม
อ๋อคือเอาเราไว้ตรงกลาง
เอาเราไว้เอาเราไว้ท้ายเอาเราไว้ท้ายเสมอว่าเป็นของเรา
เออ
อ่า
แต่ว่ามีการจัดหมวดหมู่แล้ว
ก็รวมๆอ่า
โอเค
เอาล่ะแต่ตอนนี้ขอเสียงแฟนคลับของคนคนนี้ให้ดังที่สุดแล้วก็รวมไปถึงทุกท่านด้วยนะคะศิลปินคนต่อไปที่จะขึ้นมาร้องเพลงคือก้าวหัวตะกอนค่ะ